พอพอหยุดเถอะหยุด เหลวไหลใหญ่แล้วรู้ไหมฮะ
อะไร คิดว่าเธอต้องการนะ
เธอคิดว่าเพราะฉันยอมให้เธอเล่นหน้าอกของฉันอย่างนั้นเหรอฮะ
เปล่าแต่เธอเอามือกำเจ้าโลกฉันไว้นี่นะ
ฉันแค่ยอมเล่นกับมันแต่ไม่ได้หมายความว่าฉันต้องยอมให้เธอนะรู้ไว้ด้วย
เธอทำให้ฉันสับสนไปหมดเลยรู้ไหม
ได้คืบจะเอาศอกใช่ไหมะฉันเล่นแบบนั้นเหรอ
คือว่ามัน เป็นการยาก ที่จะต้องรอ รอแล้วก็รออีกรออีก รอ
เชื่อหรือไม่พอสำหรับฉันน่ะมันไม่ง่ายนะ
รออีก เฮ้ย
นี่ตอนออกเดทกันใหม่ๆฉันบอกแล้วว่าฉันจะรอถึงวันแต่งงานหรือว่าเมื่อพบรักแท้ พรหมจรรย์ของฉันน่ะสำคัญต่อฉันมากมันมีความหมายมากเลยรู้มะฉันจะไม่ยอมโยนมันทิ้งไปอย่างไร้ค่าหรือสิ่งไร้ค่า
อ๋อดี การที่ยอมฉันมันไร้ค่าอย่างนั้นน่ะ อ๋อดีดีมาก
เปล่า เปล่านะเปล่าเปล่า
ไอ้ฉันชอบนะเป็นสิ่งที่ดี
ฉันแคร์เธอมากนะแต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะ ฉันไม่รู้ว่านี่คือความรักแท้นะถ้าใช่แล้วเราก็จะแต่งงานกันแล้วก็อยู่ด้วยกันเลยจากนั้นก็เริ่มคุยกันเรื่องบนเตียงได้สบายเลยล่ะดีมะ
ก็ได้ ฉันขอโทษนะ ฉันจะไม่วุ่นวายกับพรหมจรรย์ของเธออีก
<laughs> ขอบใจนะ
จะหายตัวสักคน
บ้าเหรอ
นายวิเซอร์มีอะไรมาก
เพื่อนใหม่เหรอ
เจนนิเฟอร์ นี่เพื่อนหญิงคนใหม่ของฉันนะเธอชื่อออนซิล่าเนี่ย
หวัดดี ฉันชื่อออซิลล่าซาตาน่า นักศึกษาวิชามนต์ดำและความลี้ลับ ชอบสิ่งแปลกประหลาด
ผู้ที่สวยมาก
ทำไมต้องแนะนำตัวแบบนั้นตลอดเวลานะมันทำให้หมดอารมณ์อะโถ่เอ้ย
ฉันรู้
ช่างมันเถอะนะ
ออนซิล่าเธอจะให้เราคิดว่าเธอเป็นแม่มดหรือไงฮะ
ใช่ เป็นอย่างอื่นด้วย ฉันยังเป็นคนที่สะสมสิ่งแปลกๆ แล้วก็สิ่งเร้นลับด้วย
นี่น่าจะไปดูที่อพาร์ตเมนต์ของเธอนะ มันมีสิ่งชั่วร้ายดี เธอจะมี lady staff ใส่หมวกแดงอยู่ด้วย
ฉันซื้อมาจากร้านมือสอง ฉันเชื่อว่ามันถูกสาปแช่ง
อ๋อ เฮ้ยน่าดูนะเนี่ย
เธอเป็นดีไซเนอร์เสื้อผ้าด้วยนะชุดที่ใส่อยู่เธอตัดเองอะ
อืมงั้นเหรอ
และเธอก็เล่นคีย์บอร์ดให้กับวงที่มีชื่อว่า Hate Van
เรปแวน
เรปแวนเหรอ
ออกเสียงผิดเลย
ใช่ ช็อกไปเลยหรือไง ก็ดี วงของฉันชอบทำให้คนช็อก พวกเราต้องการปลุกบรรดาแกะที่นอนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ ให้พวกเขาลืมตา
โอเค โอเคโอเค พวกเราไม่อยากฟังเรื่องของเธอหรอกนะ
<laughs> ขอโทษนะ ฉันไม่ตั้งใจทำให้เธออึดอัดเลย
เปล่าหรอก
ออซิล่าบอกสิคืนนี้พวกเราจะทำอะไรกันน่ะมันคงจะเจ๋งมากเลยนะ
เราพยายามปลุกเทพเจ้าอียิปต์แห่งความตาย
โอ้โห
คืออนูบิสผู้ยิ่งใหญ่ ให้ฟื้นคืนชีพ
อืม
เธอว่าอะไรนะ
โอ้ไม่
ไม่เอานะมันต้องสนุกแน่ๆเรามีหนังสือที่มีพวกคาถาเก่าแก่เป็นล้านๆปีอะแต่ไม่ได้พิธีเชิงลัทธิซาตาน น่าไปดู
อ่านหนังสือนั้นมาจากไหนอะ
ฉันโชคดีที่พบมันที่เว็บไซต์ของ eBay
eBay เหรอแจ๋วเลย เราจะได้ไม่ต้องคืนเงิน ถ้าเล่มนี้ไม่ได้เรื่องอ่ะ <laughs>
ไม่ต้องห่วงนะ ได้เรื่องแน่
จริงเหรอ งั้นอนูบิสจะโผล่ขึ้นมาแล้วก็ประทานพรสามข้อเหรอ
เปล่าหรอก อนูบิสจะไม่ประทานพรจิ๊บจ้อยของบรรดามนุษย์ ท่านจะเรียกวิญญาณของผู้ที่เพิ่งตาย แล้วก็นำทางสู่โลกแห่งความตาย
เหมือนทูตมรณะเลย
ใช่ ถูกต้องเลย เวลาเป็นวิญญาณ อนูบิสคือเทพเจ้าที่มีเมตตา แต่ว่าเมื่อมีร่างกายแล้วเข้ามาในโลกมนุษย์ ท่านก็จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว หยุดก็ไม่ได้ และทำลายก็ไม่ได้ด้วย ท่านจะฆ่าและฆ่า ฆ่าทุกคน แล้วก็ทุกคนในโลกนี้ ก็จะได้ไปอยู่ในยมโลกให้หมด
อืม
นี่คือสิ่งที่เธออยากจะเจอละสิ
แน่นอน รู้ไหมว่าความรู้ที่ท่านมีเนี่ย มหาศาลแค่ไหน เธอจะรู้สึกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ เมื่อได้ปลุกและควบคุมเทพเจ้าอียิปต์แบบนั้น
โอ้โหว้าว
ควบคุมได้เหรอ
ได้ มีคาถาควบคุมท่าน และเมื่อจำเป็น ก็มีคาถาที่จะส่งท่านกลับไปยังนรกด้วย
งั้นให้มันทำตามคำสั่งชั่วๆของเรา สั่งมันฆ่าศัตรูได้
ศัตรูอะไรวะ
ไม่รู้ดิ เราอาจจะสั่งมันกำจัดพ่อแม่ของเราด้วยแสงเลเซอร์ที่ออกจากตา แวบอย่างเงี้ย นี่ดีป่ะ
ขอโทษนะวีเซอร์
<laughs> ทำไม
แต่เมื่ออนุบิสมาถึงโลกของเรา
แล้วไง
ท่านจะทิ้งอำนาจไว้ในโลกแห่งวิญญาณน่ะ
อ้าว ไม่มีแสงเลเซอร์เหรอ
ไม่ ท่านจะไม่เร็วไปกว่าสิ่งของทั่วๆไป
ไม่รู้สิ ฟังแล้วมันบ้าว่ะ
ใช่ไม่เอาด้วยหรอก
เอาเถอะนะเราจะได้ถามเขาว่าเมื่อตายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นไง เราจะรู้ว่าต้องไปโบสถ์หรือเปล่า
มันคงเป็นเรื่องผีๆแบบนั้นนั่นละน่าไม่มีอะไรหรอก
ได้โปรดไปกับพวกเราเถอะนะ โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จนั้น ขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่จะไปล่ออนูบิส
ขอโทษนะยายบ้า แต่จะไม่มีใครพาฉันไปล่อใครในคืนนี้ พอไปกันเถอะ
อืม
อืม
เดี๋ยวก่อน
เขาคบหล่อนได้ไงงี่เง่าอย่างเงี้ย
ไม่รู้สิ
ห่วยแตกว่ะ
ถ้าทางเธอเอาจริงกับเรื่องนี้มากนะ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่
ฉันรู้นะ แต่เรื่องไร้สาระแบบนี้มันมักจะลงเอยด้วยปัญหา ไปกันเถอะนะ
ไปอ่ะ เธอจะให้เราไปไหน แล้วก็จะให้ทำอะไรบนเกาะบ้าแห่งนี้นะ ฉันรู้ว่าเรื่องมายากลเนี่ยไร้สาระ แต่อย่างน้อยก็มีอะไรทำ มันดีกว่าไปดื่มที่ชายหาดแล้วก็เมาหมดสติไปเลยนะ
ใช่ ฉันแค่คิดว่า ฉันไม่ค่อยไว้ใจหนังบ้านั่นเลยอะ
เฮ้ย งั้นน่ะ ขอถามหน่อย เธอไม่ชอบผู้หญิงคนนั้นเพราะว่าหล่อนเซ็กซี่หรือเปล่า
<laughs> เซ็กซี่ เธอชอบพวกแม่มดหรือไง ใช่ เธอเซ็กซี่มากเลย
ดีที่เธอยอมรับความจริงนะ อย่าห่วงเลยนะหล่อนสู้เธอไม่ได้หรอก
เธอเข้าใจถูกต้องแล้ว
ลุยกันเลยปะดูซิจะเกิดอะไรขึ้น
ฮะเธออาจแก้ผ้าแล้วก็เริ่มหอนไปที่ดวงจันทร์อย่างนั้นสิ
ใช่ มันคงจะเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดเลยล่ะ
ใช่มันคงจะแย่มากๆเลยอะ โถ่เอ้ย ก็ได้เราจะไปนะ โอเค แต่เราจะเอารถไปอ่ะ เผื่อว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
ได้เลย เฮ้ยเพื่อน เราไปด้วย
แจ๋วเลยงั้นตามเรามาเลยนะ
เฮ้ย
อาจจะไกลหน่อยแต่มันก็คุ้มค่านะ
ใช่บรึมบรึมบรึม
Cumberland Farms offers a good.